เอาละค่ะ อร่อยจานเด็ดมาแล้ว
ครับผมนะฮะคราวนี้เป็นทีของน้องปายดีกว่าพี่อิ่มเรียบร้อยแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ปายจะยังไม่บอก แต่ปายเนี่ยจะพาไปร้านที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่พี่เจี๊ยบพาไป
อ่ะฮะของอร่อย
ไม่บอกว่าอะไรเป็นของอร่อยแบบเดียวกันแต่อยากรู้ว่าเป็นอะไรต้องรอไปดูที่อร่อยจานเด็ดตามปายไปเลย
โอ้โหความลับเยอะจริงๆเลย แล้วแต่เขาก็แล้วกันฮะ
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย
วุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ
แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่หน้าร้านเขาแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อร้านนี่ Blue Dye Cafe ค่ะ เป็นร้านที่มีการตกแต่งที่เก๋มากๆ นอกจากการตกแต่งที่สวยงามแล้ว เขาบอกว่าเขามีอาหารที่อร่อยด้วย อยากจะรู้ว่าอาหารเขาอร่อยยังไง เมนูจานเด็ดเป็นเมนูอะไรเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณบอสปะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นคุณบอส คุณบอสเป็นคนทำอาหาร เพราะวันนี้เนี่ยเรามาช่วงอร่อยจานเด็ดของเราก็ต้องคุยเรื่องอาหาร
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าการตกแต่งร้านเนี่ยมันดูออกเป็นแนววินเทจวินเทจมากเลย มันเกิดจากอะไรเอ่ย
เจ้าของร้านนี่คือเขาชอบการมัดย้อมหรือ
อืม
indigo dye เป็นที่มาของชื่อคำว่า Blue Dye Cafe
คือถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยเราจะได้บรรยากาศแบบวินเทจแบบแท้ๆแบบ retro retro นิดๆมาคุยถึงอาหารกันบ้างดีกว่า อาหารของที่นี่มีอะไรแนะนำเราบ้างเมื่อมาถึงร้าน Blue Dye Cafe
top top เลยก็ไก่คอนเฟลกมันเป็นสันในไก่แล้วก็ชุบกับคอนเฟลกแล้วก็เอาไป deep fry ความพิเศษมันจะอยู่ตรงน้ำจิ้มมันจะเป็นสูตรของทางร้านแล้วก็สปาเกตตี้หมูน้ำตก
อ๋อ คือเป็นเมนูที่ปกติถ้าเกิดว่าเรากินส้มตำอ่ะเราก็ต้องสั่งหมูน้ำตกแน่นอนอยู่แล้วแต่อันเนี้ยก็เอามา
ตับ อ่า ใช่หมูน้ำตก แต่อันนี้จะมี
combination กับตัวสปาเกตตี้
ใช่ตัวหนึ่งก็ special ก็คือเป็นสปาเกตตี้ไส้อั่วซึ่งเราเอาไส้อั่วมาจากเชียงใหม่จริงๆแล้วก็มา adapt เลย
วันนี้ไหนๆเราก็คุยกับคุณบอสแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปดูวิธีการทำเมนูสปาเกตตี้ไส้อั่ว คุณบอสเป็นคนทำปะคะ
ได้ ใช่ครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กับเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปในครัวกับคุณบอสดีกว่า อ่ะมาดูกันเลยดีกว่าเขาทำยังไงกันมา
ก็เริ่มแรกใส่ น้ำมันไปนิดนึง
นี่คือเรา grill นิดนึงให้ไส้อั่วเนี่ยมีความหอม
ใช่ครับ ให้มันมีความหอม ก็เอาลงไป
กระเทียมลงไป
ให้มันมีกลิ่นหอมพอมันได้ที่แล้วเดี๋ยวมันจะดำแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน
คือเราแค่ grill ให้เขาหอมเฉยนะคะ แล้วก็เราก็ไปพักเอาไว้นะคะ
พริกถ้าชอบทานเผ็ดก็
ใส่เยอะหน่อย
ใส่เยอะหน่อย
แล้วก็คั่วคั่วลงไป
ใช่ฮะก็มันร้อนงี้ก็ปล่อยเลยก็
ใส่เส้นลงไป
ใช่ครับน้ำมันหอยประมาณนี้
เฮ้ย อันนี้สูตรนี่คือไปดูมาจากไหนอะหรือว่าคิดเอง
ผม adapt เองเลยครับ
adapt เอง
คิดเองพริกช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวคั่วช้อนโต๊ะ
ข้าวคั่ว
แล้วก็
น้ำปลาเล็กน้อยเพิ่มความหอม
ปลานิดนึง
a little bit
ใช่ครับ
อ่ะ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 นั่นไง
ประมาณนี้ฮะมะนาว เป็น
และอันนี้คือ
โหระพาฮะ
โหระพาเล็กน้อย
นิดนึงให้หอมแค่นี้ครับ
เสร็จแล้วคุณผู้ชม
ก็เอาไส้อั่วมา top ข้างบน แค่นี้
อ่าแล้วก็ใส่พริกไทยดำนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็กลิ่นเข้าไปอีกนิดนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่สปาเกตตี้ไส้อั่วนะคะหน้าตาสวยงามหอมน่าทานและไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอสมากค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
Because I'm not sick, you let ain't no cure. 'Cause I keep on coming back for more. No, no, no.
สปาเกตตี้ที่นี่ค่อนข้างแปลกกว่าที่อื่นนะคะเพราะปกติสปาเกตตี้แห้งๆแบบนี้เราก็จะเห็นเขาใส่เฉพาะแค่พริกกับกระเทียมแต่เนี้ยเขามีการใส่ข้าวคั่วเพิ่มไปด้วยคุณบอสบอกว่าถ้าคนที่ชื่นชอบแบบรสชาติเผ็ดอันนี้น่าจะอร่อยไส้อั่วของเขาเนี่ยนะคะคือนำมาจากเชียงใหม่โดยตรงเพราะฉะนั้นไส้อั่วอร่อยแน่นอน มันมีรสกรึบๆเวลากินของข้าวคั่วนะคะมันหอมตัวน้ำปลาที่เขาใส่เข้าไปนะคะมันทำให้จานนี้เนี่ยเป็นจานที่แบบเหมือนจะมีกลิ่นอยู่แล้วกลิ่นข้าวคั่วของความหอมมีกลิ่นของน้ำปลาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวไส้อั่วอย่างเดียวก็เผ็ดอยู่แล้วตัวเส้นเนี่ยนะคะก็เขาก็มีการใส่พริกหลายแบบนะคะมีความหอมที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นครบรสมากนะคะปกติเนี่ยนะคะวันอังคารกับวันพุธเนี่ยเขาจะเปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มพฤหัสถึงวันอาทิตย์จะเปิด สิบโมงถึงห้าทุ่มและหยุดวันจันทร์หนึ่งวันนะคะรับรองว่ามาร้าน Blue Dye Cafe ไม่ผิดหวังค่ะช่วงหน้านะคะปายกับพี่เจี๊ยบนะคะจะพาไปชิมอะไรต้องรอติดตามค่ะแต่จริงๆแล้ว เดี๋ยวสั่งกลับบ้านเนี่ยจะเอานี้ไปให้พี่เจี๊ยบด้วยค่ะ